แกมี เจ้านาย แมลงวันตัว
เฮ้ย
เท่าก้อนขี้เลย
แมลงวันแถวนี้ตัวใหญ่จังเลยอ่ะสมแล้วที่เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดที่เราหาได้
เอก
ตัวมันเท่าขาอุดเลย
โอ้ถือว่าดีแสดงว่าสัตว์แถวนี้ต้องอุดมสมบูรณ์มากเลยใช่ไหมทุกคนโอเคทำยังไงดีอ่ะรถเราน้ำมันหมดตอนถึงที่หมายพอดีเลย
โอ้ เราก็ต้องเดินขึ้นไปโรงแรมที่เราจองกันไว้แล้วแหละ
โอเคงั้นก็ลุยกันได้เลยสัตว์แถวนี้อุดมสมบูรณ์
อืมเอ้ยแมงวันสะอาดอะ
หวัดดีมนุษย์
เอาเฮ้ยพูดได้ด้วยเหรอ
ใช่มันพูดได้
เฮ้ย
นี่เป็นแมลงสาบแล้วไอ้นี่เดี๋ยวมันเป็นแมลงวันรักสะอาดเหรอปกติเห็นชอบถุยน้ำลายใส่มือตัวเอง
จะไม่เหมือนไอ้พวก
เฮ้ย
ซกมกพวกนั้นซะหน่อย
แล้วว่าแต่เจ้าของบ้านมีบ้านแถวเนี่ย
พวกแกมาทำอะไรบ้านหลังนี้
เราต้อง
พอดีว่าเราต้องการมาพักผ่อนหย่อนใจอะนะก็เลยมาหาบ้านพักไกลๆแบบห่างผู้คนหน่อย
ในเขตอุทยาน สัตว์ป่าเนี่ยนะ
ใช่แล้วโอ้ก็ดูสิธรรมชาติทั้งนั้นเลยอุดมสม่บูรณ์สงบจิตสงบใจ
ใช แม่บ้านก็บอกว่า <chuckles> บ้านใหญ่เกิน <chuckles>
ไม่ใช่ว่ามันล่าสัตว์เหรอเจ้านายเฮฟวี่
เรื่องนั้นเป็นความลับนะไม่
อืมๆๆอืม
บอก
ไม่
โอเคงั้นเรารีบไปเข้าไปข้างในดีกว่า
ฮัลโหลมีใครอยู่บ้านไหมครับ
เจ้าของบ้านอยู่ไหนครับเนี่ยรอนานแล้ว
เฮ้ย นี่
นี่
เราห้องที่เราจองกันไว้อะ
อ๋อมากี่คนเนี่ย
3คน
โอเคโอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปๆๆๆโอ
โอเคไป้ เออเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มีห้องให้หมูหรือเปล่า โอ้บ้านกลางป่า โอ้ยอย่าตีจะตุยแล้ว
เอ้ยแมงวันนะ
เขาบอกอยู่ว่าเจ้าของบ้านเขาไม่ถูกกับแมลง <chuckles>
เออฉันลืมบอกว่าที่นี่มันไม่มีอาหารไม่ค่อยจะมีอาหารนะ
อืม โอ้อย่างงั้นเหรอ
โอ้ไม่มีปัญหาครับ
โอ้
ไม่มีอาหารเช้าด้วย
เรื่องอาหารครับเราจัดการกันได้ครับ
โอ
เฮ้ยเฮ้ยมัน
้
เฮ้ยอุด
บ้านนี่มัน
โอ้
บ้าน
หมายว่ามัน
เฮ้ยทุกคนไปก่อนนะฉันเอาอูไปเข้าห้องแบบ
<laughs> บ้านหลังนี้อยู่กลางป่าช้ากูเข้าห้องยูโกะแม่งอยู่ญี่ปุ่นซากุระเลย
สลัด
เฮ้ย
โอ้ย
มีหนังด้วยเหรอ
ใช่ โอ้ว้าวมีร้าน
โอ้ยโดนมีป๊อปคอร์นปะ
<chuckles> เฮ้ย
อะไรวะ
เสียงอะไรโวยวายอะ
มันเสียงอะไรมันโหยหวนอยู่ข้างในอ่ะ
เราแค่จะมาทักทายเฉยๆใช่ไหม
ใช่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 
<chuckles> หัวหน้า
ว่าโอ้ว่าแต่ที่นี่ขายทุกอย่างเลยไหมครับเนี่ย
เออเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เออแมลงเฮ้ย
โอ้ยแมลงแมลงเฮ้ยนี่มันไม่ชอบแมลงนี่เขตอุทยานนะแกไม่ควรฆ่าสัตว์ทุกชนิดนั้นรวมแมลงด้วยนะ
แต่แกเป็นแมลงวันนะ
อ่านี่เขตงานแต่นี่เขตบ้านกู
น่ากลัวก้าวร้าว
<chuckles>
เขตส่วนตัว
ที่สุด ก้าวร้าวมาก
เออ
ไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไรก็ไป
อุ้ยมีช้างด้วยว่ะช้างแคะอันนั้นหมูเด้งอันนี้ช้างเด้ง
แต่เราโอ๊ย
เฮ้ยแมงวัน
ยาอยู่ไหมคะ
โอ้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 อีเพิร์ด
อะไรวะ
ไม่เก็ตดุร้ายกับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
สัตว์ขนาดนี้
อะไรเนี่ยไหนดูสิ
แมงวัน
ไปแล้ว
อุ้ยดูอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไร
แมงวันตัวนี้กินเลือด
งั้นเราต้อง ผ่านคืนนี้ไปก่อนนะ
เฮ้ยบ้านนี้ไม่มีอะไรกินเลยเฮ้ยกระทะใครวะขโมยได้ไหม
เฮ้ย <laughs>
ไม่ขโมยไว้อย่าแม่ว่าอีกเฮ้ยแต่มันมีรังอาหารเขตอุทยานเหมือนกันใช่ไหมห้ามฆ่านะห้ามฆ่าอะไรเลยเว้ยมึงห้ามฆ่ามันทุกตัวไอ้นี่
เฮ้ยโกะ อะไรเลย
<laughs> แต่มันฆ่ามึงได้
โอเคไปกลับห้องนอน ผม
นอนนอนนอน
มันพยายามจะแดะมันพยายามจะกินหัวพวกเราอยู่
แถวนี้มีใครทำ เครื่องให้พลังงานความร้อนได้ไหมโอ้ห้องครัว ยืมใช้หน่อยแล้วกันนะเฮ้ยเอาเฮ้ยผมไปดับไฟ
มันใครดับไฟห้องคุณเนี่ย
เฮ้ ย เฮ้ยแม่งคนมาเฉยเลยไม่ใช่
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ ไปข้างนอก
ไปจุดไฟเองก็ได้ไปจุดไฟเองก็ได้เฮ้ยขอซื้อเตา
เมื่อกี้นี่เสียงอะไร
ขอซื้อเตาหน่อยขี้เกียจไปขุดหินนะขอมาซื้อเตาหน่อยขอซื้อเตาหน่อย
แล้วคือ
ผ่านบ้านไปด้วย
นี่มีรวงข้าวให้ขอแลกกับ
เราจะ
ขอแลกกับเตาให้ความร้อนหน่อยเตา furnace อะไรก็ได้อะ
วันเป็นจุดเตา
โอ้ขอบคุณมากเลยแค่นี้ก็พอแล้ว อะไรนะ มีปัญหาอะไร
แกดับเตาแกไม่จุดเตา
เอาไม่ใช่ไม่ใช่แก๊สเหรอก็จุด้เองดิใช้แก๊สไม่ใช่เหรอให้จุดเตา
เฮ ย
ไม่
ใช่ไหมได้
คนละบ้านนะ
นั่นก็จุดแม่งตรงนี้เลย
ออกไปแล้วยูโก
แล้วจะจ่อยมัน
<laughs> อย่าตีอย่าตี ฉันกำลังทำอาหารอยู่
เฮ้ยต้องทำอาหารให้แขก
วิชาลับ
ขอทำอาหารเสร็จก่อนแล้วเราค่อยเอาไฟไปได้ไหมทำอาหารอยู่แมลงทำอาหาร
แกต้องจุดเตาให้เรียบร้อยด้วยนะฉันทำอาหารไม่ได้
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
จะทำอาหารอยู่
คนจะหลับจะนอนเนี่ยเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยนายรู้ป่ะ
ก็ไปนอนสิ
โอ้ ย
อ้าวไม่หลับเว้ยแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมฉันคุ้นๆที่นี่จังเลยอะ
เนาะ
โอเคเสร็จแล้วขอบคุณมากครับผมไปละ
<chuckles>
มึง
เฮ้ย
แกไม่มาจุดเตา
นี่อะไรอ่ะสถานที่ที่เราคุ้นเคยจังเลย
แกดับเตาดับเนี่ย แก
โอ้ยแม่งเอาไม้ตีแมลงมา ไม่ดูหนังเหรอ
เห็นไหม
โอเคของอีเวนต์เองย้อนไปดูได้นะครับทุกคนครับย้อนไปดูได้นะครับในบอกจะนอนกันไง
ปิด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 
ในบอกจะนอนกันก็ดูหนังกันอยู่นี่
ปิดเหลือง เหลืองเหลืองเหลืองใครมันเปิดมันไม่เกี่ยว
เฮ้ยมึงปิดอยู่นี่ขอร้องไม่เหลืองก็บุญแล้วทำไมต้อง
คืออะไร
อ่า
แต่งห้องเป็นธรรมชาติอย่างนี้ไม่ไปนอนข้างนอกเลยล่ะ
อ๋อก็แบบอยู่ในบ้านนะมันก็อบอุ่นดีหรอกแต่มันไม่ได้ feel ธรรมชาตินะสิ
เกียวเห็นแมลงบินเข้ามา วันนี้แมลง
เออ
บินเข้ามาเมื่อกี้เห็น
สงสัยคิดเองนอนต่อดีกว่าอย่าไปยุ่งเลยไปนอนต่อนอนต่อ
แล้วตอนเช้าเจ้านายจะไปทำอะไร
อ๋อความลับสุดยอดจ้า
เอ๊ะแมลงเจ้านายแมลงขโมยของ
เออเอออะไร
เฮ้ยอะไรอะไรข้างห้องเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแล้วพวกมึงคืนนี้
อ่ะ
เออ
ข้างห้องเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
เออขโมยอะไรเฮ้ยเมื่อกี้มันขโมยอะไรไป
มันขโมยกระเป๋าเจ้านายไปแล้ว
เฮ้ยโอ้ยแต่ไม่เป็นไรฉันมีกระเป๋าสำรองที่สะพายไปอยู่พวกเราไม่ชอบให้ใครมาแตะต้องของของเราอะนะเสียใจด้วยฉันจะหลับจะนอนเว้ยนายออกไปได้แล้วอะไปออกไปข้างนอก
โอ้ <chuckles> ห้อง ห้องมัน
เปิดประตูให้ฉันสิฉันจะปีนออกไปเลย
ให้เปิดให้ละ
ในหน้าต่างไงผมไปปิดหน้าต่าง
อ่ะ
ขอบคุณมากไปแล้ว
โอเคโอ้โหไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแล้วมันเช้าแล้ว
โอ้ยมันเช้าแล้วไปเถอะไปทำงานเราดีกว่าไป
เช้า วิวเล่นสนุกจังเลย
แต่เราไม่รู้จะเอาอะไรนะพวกเราต้องไปซื้อของนะ
เราเอาเงินมากันป่ะเนี่ย ฉันเอามาอยู่10ถุงเราต้องไปหา ฉันเห็นแมงวันเข้าครัวไปอะ
ผู้ดูแลมี
หวัดดีตื่นแล้วเหรอหลับสบายเปล่าไม่ต้องห่วงแมลงวันไม่ตอมอาหารพวกแกหรอกฉันกินของฉันฉันไม่ของฉันกิน
อืม
ฉันแทบไม่ได้นอนเพราะแกเลยจะรู้ป่ะเนี่ย
ตั้งแต่วันนี้มีอาหารอะไรไหมครับเนี่ย
เพราะหมู
ไม่ว่าเราตื่นแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเพราะหมูฮะแค่แมลงตัวเดียวเฮ้ยมาฝรั่งฉันนะไม่ใช่พวกแก
ไม่
ฉันย่างฉันเอาไว้เอาคืนมาเลย
ไม่ ไม่ฉันชอบกินโปเปโต้
เอาโปเตโต้มาของแมลงเฮ้ยแกเมมไม่ทำไมเอาออกมาให้หมดสิแกทำให้มันยุ่งยากทำไมนะ
มาเราไปร้านเบอร์กันดีกว่าไปเดี๋ยวเราจะกินอาหารยามเช้าฝีมือ <laughs> แม่ใหญ่เนี่ย
ไอ้นี่ขายไอ้นี่คือเจ้าของตึกเหรอ
ใช่เป็นแม่ใหญ่ของเป็นแม่ใหญ่บ้านนี้ด้วย
ใช่ เออแล้วว่าแต่เรา
<laughs>
จะกินหรือว่าไอ้นี่กันดี
เรากินก่อนไหมเราจะได้แบบมีแรง
อืม ใช่ใช่ใช่กินก่อนดีกว่าไม่กรอบ
จะไปทำอะไรจะไปชมสัตว์จะไปชมสัตว์ข้างนอกเหรอ
อย่าไปยิ่ง
ใช่ กะจะไปซื้อของมาชมสัตว์ด้วย
ใช่ ใช่
อ๋อ
อ่านี่ไงแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันอยากมาสวนสัตว์อ่ะ
อยากจะดูอีกเหรอแล้วมาดูเลยวะสภาพในคลิปคือตอนที่ยังไม่ได้ย้ายโต๊ะทำงานนะย้ายมากลางห้องให้ไฟมันอยู่ตรงนั้นแล้วมันส่องเข้าหน้าชัดๆเลยอันนี้มันอยู่ข้างห้องเข้าใจว่าไฟมันอยู่กลางห้องอะแบบนะ
มันสว่างทั้งห้องอ่ะ
หน้าเป็นปลาวุ้นจิ้นดำข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่งอะ
โอเคเราไปลุยกันเลยมีพลังงานละ
โอ้ยอิ่มแล้วไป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 อิ่มแล้ว
อะไรอะ
เดี๋ยวนายสั่งซื้อของก่อนนะ
ใครจะซื้อ
นายซื้อไปก่อน
ซื้อเอ้ยแมงวันนี้ออกไปดิมันเกะกะพวกเรา
โอ้ย
มี
มีอะไร
อะไรกันชักก็
พอจะมีปืนไหม
แม่งยิงโปเตโต้ร้อนใส่หน้า
พอจะมีปืนขายไหมเราจะทำธุรกิจ
กูลุกอยู่ใต้โต๊ะมันก็ยังยิงรอดเข้ามา
คุณด้วยอะเราพอจะมีของไหมเราจะทำธุรกิจกับคุณด้วยอะใช่ไหมหัวหน้าเราจะทำธุรกิจกับเขาไหม
ใช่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 
ธุรกิจปัญญาอ่อน กูซื้อขายอย่างเดียว
อะไรเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราของมาให้คุณขายให้คุณไง
ซื้อขายอย่างเดียว
เออพอดีว่าผมต้องการ มีด มีดอะ
มีดอะไร
ใช่ใช่
เอาไม่ทำอะไร
มีด มีดปังตออะไรก็ได้ครับเอาไปหั่นไม้
หันไม้
ใช่
อู
เฮ้ย้ นั่นไม่ใช่มีดหันไม้นะ
แต่ทำไมมันถืออย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไงอันนั้นมีของเล่นไหมเป็นพ็อป
อ๋อโอ้ขอโทษครับเท่าไหร่ครับ
มีดอันนั้นเป็นของหายากมันต้องการหนึ่งเพชร
ไม่
แกค่อยไปเอาบ้านของแกคืนตอนที่แกมีเพชร
หนึ่งเพชรเลยเหรอเราไม่มีหนึ่งเพชร
โอเคกันเลย
เออจะบอกว่าไทยแมปมันไม่มีแร่ไม่มีถ้ำอะไรให้มึงเลยนะเว้ย
ฉันให้เวลาแกหนึ่งวัน
ใครได้
เออเออ
ถ้าแกหามันไม่ได้ฉันจะยึดบ้าน
เออบ้านไหนๆแม่งไปลอยอยู่บนฟ้าโดนยึดบ้าน
มีดมันเอามาทำอะไรได้เนี่ยมันเอามันไม่ใช่มีด
ป่ะเป็นของเล่นเฉยๆเว้ยมันสวยดี
เอาไป มันแพงจังเลย
ฉันไม่รู้แต่แกต้องหามาให้ได้หนึ่งเพชร
โอ้ย
ถ้าแกอยากได้มีดอันนั้นนะ
จากการที่เหลือต่อดิ
ไปคนละไปไปนั่นแหละไปไปไป
เอาวิลลี่ไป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 วิลลี่ไปไปไป
อยากได้อาวุธสักหนึ่งชิ้นปืนมีดอะไรก็ได้
บอกเอาจะเอาอาวุธไปทำอะไรบอกกันแล้วเดี๋ยวฉันเลือกอาวุธให้
เราจะเอาไป ตัดต้นไม้ตัดหญ้า
ไม่ต้องใช้คำนำไปแบบวุดวะ ขวานก็ขวานไปดิ
เราเอาจะไม่ จะตัดไม้อย่างเดียวใช่ไหมถ้าแกอยากได้อาวุธที่ตัดต้นไม้ได้เอานี่ไป
ฮะ
คนเทคโนโลยี
ช่วงนี้ไก่มันจะสูญพันธุ์แล้วอ่ะพอดีไอ้จิ้งจอกมันเกิดเยอะไปฉันอยากได้เมล็ดปลูกไก่อ่ะ
อะ
มีเมล็ดปลูกไก่ด้วยเหรอ
เมล็ดปลูกไก่
ใช่แล้วเอามาสักสอง
พูดเรื่องอะไรฮะ
เมล็ดไงเมล็ดข้าวแต่มันไม่ได้ปลูกข้าวมันปลูกสัตว์
จะพูดเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องฉันรู้ว่าแกมีแถวนี้มันเขตอุทยานนะแกต้องขายของอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ
ขอที่ปลูกไก่หน่อยฉันรู้ว่าแกมีมันมีหลายอย่างมากแกมีที่ปลูกไก่ที่ปลูกวัวมีทุกอย่างเลยมันเป็นของที่พวกมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเป็นของที่เราเพิ่มเข้ามาใหม่ไงล่ะฉันต้องการมันขอซื้อหน่อย
มันเป็นของลับนุ้ย
โอ้แปลว่า
ทำล่าสัตว์เอ้ยไม่เกี่ยวอะไรกับของบ้านยุ่ง
โอ้แปล ว่ากูสำคัญกว่าแปลว่าฉันสำคัญกว่าพวกแก
บัมโบ
นะ แล้วบอก
รับไม่ได้อะ
อย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่งคนอื่นอย่าเพิ่งยุ่ง
แล้วความ secret เลยเหรอ
แต่จะไม่มีอาวุธเลยนะ
เฮ้ยห้ามเข้าบ้านเฮ้ย
ต่อย
เอาแล้วมาไล่กันอย่างนี้ โอ้ได้
เอามีป่ะมีอาวุธป่ะ
แล้วใครตายเนี่ย
ฉันได้มาแล้วอ่ะไปตรงนี้โล่งนี้ปลูกแม่งตรงนี้เลยไก่จะเกิดตรงนี้
สามารถแทน
ไม่มีหมา
เรามารอดูกันว่าไก่จะออกมาจริงหรือเปล่าไอ้เพื่อนพวกแกหายไปไหนแล้วอ่ะ
มา อะไรวะ10 ดอลลาร์
กูว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วย
นี่
เอ้ยไอ้นั่นมันรู้แล้ว
ลูกของเราแล้วเราต้องทำลาย
ขวาน
เอาความไปตัดไม้
ทำอะไร
เฮ้ย
ไม้
ไม่ได้นี่เขตอุทยาน
ตัดไม้เฉยใช่ไหม
ไม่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 
เฮ้ยคุณผู้หญิงลูกบ้านคุณไปฆ่าสัตว์เขตอุทยานเนี่ยแมลงวันไม่ยอมอ่ะมันเอาไปฟันสัตว์ตายเมื่อกี้
วิธีตัดไม้แล้วจะซื้ออีกทำไม
ไอ้เพิร์ดใครเป็นเจ้าของที่นี่จะไปฟ้องไล่ไปจากการพวก
ไม่มีปัญหา
ปัด
แกไล่พวกแกออกไปแกฆ่าสัตว์หนึ่งตัวชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
เอาขวานจะเอาขวานไปทำอะไรฮะ
อ่า
เอาเงินมานี่เลยไหนโอนรวยแล้วโอนรับตังค์เลยรับตังค์เลยดังโอ้ย
อาหาร
เอ้า
นี่แค่เตือนนะพี่อ้วนแกห้ามทำอีกฉันจะเอาเงินของแกเอาไปทำพิธีศพฉันจะเอาเงินของพี่อ้วนไปทำงานศพให้กับสัตว์ที่แกฆ่าไปแล้วกันนะ
เนื้ออะไร ปิดร้านปิดร้านพอแล้วเลิกไม่
เอ้า
มา
ขายแล้ว
คุณจ่ายซื้ออาหารหน่อยครับ
มืดแล้วมืดแล้ว
อะไร
ซื้ออาหาร
เอาให้ไวอยากได้อะไร
อยากได้อะไรก็ได้ครับโอ้เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนะ
30
ทำไมทำไม
30หรอผมมีแต่แบงค์ร้อยอ่ะ
นี่
มาแต่เงาด้วยนะประเด็นนะ
โอ้มาแล้วครับอันนี้นี่
ไอออ โอ้โห
แต่ใครพยายามผสมแล้วเลย
ห้องกินเลี่ยอะไรกันเนี่ย
ที่ของวิจัย
โอ้โหแม่งเก็บถังเคมีอะไรไปด้วยสวัสดีคุณผู้หญิง แมลงขออาศัยอยู่ด้วยนะจะไม่ทำให้รกหรอกเป็นแค่แมลงตัวน้อยๆโอ้จุดไฟด้วยลูกว่าจะกลับมาแล้วแล้วมันไม่ใช่ไฟฟ้าเหรอที่เนี่ย
ใช้
เออกลับแล้ว มานอนเฮ้ยใครมันเอาใหญ่มาตรงนี้
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เอาพวกแกไปอะไรเนี่ยพวกแกเอาลงไปทางล่างทำไมเนี่ย
คุณแม่ ใครมันมา
มีคนเจาะรูบ้านมีคนเจาะรูบ้านแม่
ทำให้ห้องเราเป็นรู กำลังตกไปห้องแม่
อู้กินทีขอแก้วหนึ่งแล้ว
โอ้
โอ้ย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 
กันนะ
ต้องมีตัว
แก
โอ้
บินมาแน่ๆเลย
จะอยากกินชาเหรอ
นี่มันชาโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาของเก่าไว้ฉันขอแล้วกันนะไปขายดีกว่า
ได้
โอ้รถใครมันจอดทิ้งไว้ด้วย
อะไร
creeper จะมาระเบิดแล้วเป็นสีเขียวเหมือนกัน creeper วิ่งมาหารถแล้วเพอจะเอารถมาขายแก รถมันในพวกนั้นมัน
ฮะ
ติดไฟแนนไว้ผ่อนไม่ยอมผ่อนนาทียึดรถแล้วฉันยึดรถมาขายกับแกหลังบ้านแกมาดูได้เลย
อะไรเนี่ย หัวหน้ารถเราหาย
เฮ้ย
มันจะไปข้างล่างอ่ะมาดูดิ
ใครขโมยไป
นี่คันนี้เลยครับ
ไม่รู้
ประมูลราคาได้เลย
เฮ้ยห้องเฮ้ยข้างล่างรถข้างล่างเราหาย
ขอคิดก่อน
อันนี้มีไหโบราณให้ด้วยคิดค่อยให้คำตอบพวกนี้ก็ได้แต่ขอของหน่อย
คิดได้แล้ว
ไปนอนนอนนอน
ฉันต้องการของ
เอาเอาเงินไป
เท่าไหร่
รถนี้ฉันประมูลราคาได้
อะไรเนี่ยเอาไปโปเตโต้หนึ่งชิ้นเหรอบ้าหรือเปล่ามันควรได้มากกว่านี้ไออย่างน้อยเอาเมล็ดข้าวสัตว์สักตัวมาให้ก็ยังดี
โอเคจบไปกลับบ้าน มันเก่าแล้วอันนั้นอ่ะมันเก่าแล้วมันโง่แล้ว
มันก็ยังขับได้เอา
ก็เพราะมันขับได้ไงแกเลยไม่ได้ไอ้โปเตโต้พิษไง
โอ้ my
นี่มันกลางร้อน
god เอาเมล็ดข้าวใหม่ก็ได้เอาเมล็ดสัตว์มาเอาวัวเอาหมาเอาหมูหมาจิ้งจอกอะไรก็ได้มาเอาเมล็ดวัวอันไหนมีตังค์
โอ้ ย ได้เป็น เรา
เอาเงินมา
เอาตังค์ด้วยอ่ะเอาไปเลย
เอาเงินมา
ใครมันวางกับดัก
ใช้แค่50ใช้แค่50
อะไรนะ
ใช้แค่50
อ่ะงั้นเอาทั้งถุงเนี่ยเอาอีก
ตีกูอะ
เอาไปอันนี้ไป
ไอ้อ๋อ
อ้า
ทำมัน
ว
เอาตังค์มาก่อน
ก็บอกอยู่นะว่าตีทำไม
เอาแล้วไงเจ้าบ้านมาเห็นแล้วความวุ่นวาย
เอาตังค์มาก่อน
รู้แล้วแป๊บนึง
คุณต้องหามาซ่อมบ้านด้วยนะตัดไม้เนี่ย
โอ้โหอ๋อมันรับผิดชอบเลยรับผิดชอบเลย
เอาเงินมาเอามาแค่เงิน
แกเป็นคนผิดมากอ่ะ
ไม่อันนี้ก็เก็บไว้ดิ
เพราะแกเป็นคนต่อยฉันลงไป
เอาอีกเอาเม็ดข้าวเอาเม็ดสัตว์อีกซื้อได้อีกเปล่า
แปล
เฮ้ยมันเริ่มออกเป็น
ลงมาแล้ว
ลูกไก่ตัวน้อยๆแล้ววะเย่เดี๋ยวก็ตัวไวนะ
ตั้งแต่แมลงวันนั้นอยู่มันทำให้
อุ้ย
มีบางอย่างแปลกประหลาดตลอดเวลาเลย
อย่ามาเบมฉันแกระเบิดบ้านนางเขา
จะทำจะโอ้
เบมเหรอเบมเหรอนี่
โอ้ย
ไอโดนดัก
โดนดัก
นั่นเพราะแกแน่เลยที่วางกับดักแต่พวกเรา
เอาละ
ว่าแกจะมาทำลายระบบนิเวศฉันเห็นเพื่อนแกพี่อ้วน
แล้วฉันเกี่ยวอะไร
มาเพื่อนกันรับเคราะห์ไปด้วยกันเลือกเพื่อนผิดแกผิด
กันที่มายุ่งกับพวกเรา
เลือกเพื่อนไม่ดีเอง
หืม
ห้ามฆ่าสัตว์ ไม่งั้นฉันจะไม่เตือนแกแล้วแถวนี้เขต ระบบนิเวศดีมากเขตอนุรักษ์สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่
เฮ้ยเออจริงด้วยเจ้าคุณเจ้าของบ้านไอ้ตรงกลางน้ำนี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นกระท่อมที่ไม่มีคนอยู่นะนายอ่ะ
เราไปสำรวจกันไหม
นั่นดิ
เฮ้ยไม่ดีหรอก
ไปสำรวจดีกว่า
อย่า
ไม่แครอท
ดึงดึง
เฮ้ยเฮ้ยมันมี
<laughs>
กับดักอีกแล้วอ่ะ
จะได้ของที่ฉันต้องการจากบ้านหลังนั้นแล้วฉันไปแล้วฉันจะไปปกป้องสัตว์เดี๋ยวฉันส่งพวกแกไปนิพพานอยู่นี่แหละ
ไอ้เดียไอ้เนี่ยเอามาเป็นนิพพานด้วยฆ่ามันไอ้แมงวันนี่มันจะเหิมเกินพวกเรามากเกินไปละแมงวันเกี่ยว
แม่ เนี่ยแม่ทำดีเว้ยแต่ไอ้พวกนั้นมันทำไม่ดีจัดการดีเนี่ยดูลูกบ้านคุณเนี่ยทำตรงข้ามกับคุณอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ย
เฮ้ย มันจะไม่ทำอะไรเลยเราแค่ถือขวานจะเอาไม้ไปซ่อมบ้านก็ต่อ
อย่าไปซื้อกล้องถ่ายรูปมาถ่ายให้ดูเลยไหม เพิ่น
โอ้
ขายช้างว่าขอช้างไอ้จะเอาไปรดน้ำสัตว์ ทำไมอะ
ไม่ขาย
ช้าง
ก็ของฉันอ่ะ
ผมเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับคุณจะแลกกับพวกเนื้อสัตว์พวกนี้ไหมครับ
แลกอะไร
พวกของอาวุธครับผม
อย่าพึ่งมา
ดึง ดึง
บอกก่อนไม่อยากได้อาวุธนะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวฉันจะเลือกให้
เอา ไปฆ่าไอ้แมลงวันนั่นครับมันหมั่นไส้มานานแล้วครับมันรบกวนการใช้ชีวิตของผมใช่ใช่ใช่ผมไม่ไหวแล้ว
อาวุธฆ่าแมลงวัน งั้นธนูก็พอมั้ง
ไม่ผมต้องการมากกว่านั้นครับหมั่นไส้มากเลยเนี่ยเฮ้ย
ฉันเชื่อเราธนูก็พอเว้ย
ผมแบบแม่นๆนะ <chuckles> เราอยากยิงแบบ
ไอ้นั่นมันแอบมองเลยน่ะเห็นปะนั่นมันแอบมองเลยน่ะ
นี่อย่างแกเอาธนูก็พอเอาแนวนี้ไป
ยังไงครับ
โอมจงเป็นเพียง
โอ้
โอเคแกรู้ละแกเสร็จละไปเอาไป
อู้ อู้อู้อู้รู้สึกสมองไหลแล้วโอ้ไปแล้ว
สมองไหลเลย
โอ้ว้าว
มาแล้วเอานี่ไปข้าวฉันเก็บมาจากหลังบ้านแกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฉันปลูกเอง เอาไปเอาไป
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ
เอ้ยอะไรฉันซื้อของอยู่ขอซื้อเมล็ดสัตว์เยอะๆเลยเนี่ยฉันปลูกเองเลยจากแมลงวันเลยนะเว้ย
อ่า
แล้วแกอยากได้อะไรอ่ะ
ขอสัตว์หลายๆตัวเลยเอาสุ่มๆมาเลยก็ได้ไม่เมล็ดสัตว์ เป็นไปได้ฉันอยากได้ช้างตัวนี้ด้วยฉันขอซื้อมัน
ไม่ขายช้างไม่ขาย
เอาช้างดิมันรดน้ำได้ฉันอยากให้มันเป็นรดน้ำ
ไม่ขาย
โอ้เอาเมล็ดปลามาให้ด้วยเอาอีกเอามาอีกเอาสัตว์เยอะๆเลยไม่เอาช้างก็ได้โอ้วันนี้
อันนี้ไป
ต้องใส่อารมณ์ดีนะให้มาเยอะเป็นพิเศษในปกติมันแทบจะไม่ให้เลยเลย
แล้วไม่บอกอ่ะช้างไม่ขายนะ
ไม่ว่าขโมยได้
ไม่ใช่ไม่ขาย
อะไรนะ
อ๋อเช่า
เสนอราคามา
อ๋อ ตอนรู้จะรู้ จำได้ว่า อ๋อ ฉันขอเสนอเครื่อง Wi-Fi กับแก
เลยนะเด็ก
Wi-Fi ฉันรู้ว่าบ้านแกไม่ติด Wi-Fi แกดู YouTube ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้แกแกแลกไก่ช้างตัวนี้เดี๋ยวฉันเอามาให้แกขอลองนะก่อนฉันจะเอา
ไหนไหน
Wi-Fi มาให้เอาขอเช่าไก่ช้างตัวนั้นสักประมาณ5 วันเฮ้ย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 ปาฏิหาริย์
อะไรอะไรกันผมไปดูด้วยผมไปดูหน่อยอะไรสอง
ออกมาใช้ชีวิตเลยออกมาเลยพวกแกเติบโตแล้วพวกแกเติบโตแล้วมันเริ่มโตแล้ว
เต็มเลย เออ
อ้าวพวกแกนี่คือชุดแรกที่พวกแกได้กำเนิดใหม่แกเกิดจากการปลูกแบบออร์แกนิกแกไม่ได้เกิดจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นพวกแกต้องแข็งแกร่งแน่นอน มันดีมันเยี่ยมมากเลยอะคุณเพิร์ดครับเดี๋ยวผมจะไปเอา Wi-Fi ไม่คุณอย่างนี้แหละ
ไหน นี่แล้วไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องซื้อของอย่างเต็มพิกัดนะ
มันมีคนรู้ว่าจะขโมย Wi-Fi มันยกตู้ Wi-Fi เครื่อง Wi-Fi หายไปไหนแล้ววะ
โจท
แมงวันเฮ
เว้
ย
ยพี่อ้วน
ฆ่ามันปิดปิดปิดไปเลยไม่ต้องเข้า
มันแค่ Wi-Fi ฉันจะเลยหลุดออกจากเกมเลย
กระทะใครวะขอนะ
อืม
ไอ้มันมีสองคน
เฮ้ยก็
เฮ้ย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 
แม่อย่าตีผมพยา
ไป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 
นะโม
แล้วจะเถื่อโอ้
นะโม
มอเตอร์ไซค์ปิดไปจนใจสะเทือน ให้ตายแล้วแย่แล้วไม่
รีบเราต้องเริ่มปฏิบัติการเร็วๆแล้วนะไอ้แมลงวันบ้านนะมันสร้างกันไปแล้ว
ไวไฟหายไปไหนเฮ้ย
แต่แกเป็นแมลงขายหมดจริง
โอ้ แกขายของให้ไอ้พวกที่มันจะทำร้ายสัตว์บริเวณรอบๆบ้านแก
ๆอู้ เสียดิ
เอาเงินมาเอาเงินมาให้ทำไมเนี่ยเฮ้ยหรือว่าแม่อาจจะช่วยจะสนับสนุนอยู่เบื้องหลังหรือว่าแมลงพยายามจะกอบกู้เอกราชอยู่ไอ้เพิร์ดฉันมีเงินให้แกไอ้นี่มันบ้าเงินฉันมีเงินให้กับแก
แกเป็นคนเดียวเลย
สุจะเช่าไหมนะฮะหรือไม่เอาแล้วใช่ไหม
เอาขออย่างเดียวเลยไม่เอาอะไรมาก
เดี๋ยวเขา
ไม่เอาอะไรยุ่งยากเหมือนไอ้พวกนั้นไปขอฮานู
เอาไป
stack หนึ่งก็พอลูกดอกเอามา อะไรเนี่ย
เก็บผักของคุณอะ
ยาชาเหรอเนี่ยไหนเอายกช้างมาหน่อยดิเอาให้เป็นรดน้ำมาหน่อยดิตามมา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 เนี่ยรดน้ำรดน้ำเนี่ย
เสียงเรา
เอ้ยว่าแต่แม่กิฟมาทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นอะไรอะ
ไม่นะพวกมันเห็นแล้วแม่ไล่มันออกไปที
ไอ้ไฟมันทำไมรู้สึกเราว่าเราเป็นคนรักสัตว์ขึ้นมาไง
อยู่กับอีกิฟทำเป็น
<laughs>
ก็เราไม่เทรด FC อยู่ดีตาย
ไม่เกี่ยว
อ้าวอ้าวอุ้ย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 
เอาเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่อยู่แล้วมาแล้วแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
เฮ้ย แหว่งอะไร ไม่ได้แหว่งนิดหน่อย
เบิร์ด เบิร์ดกินลี่มันระเบิดบ้านเกมเป็นรูอะมันแอบกำลังซ่อมอยู่นะโอ้โหปกปิดหลัก
อืม
เดี๋ยวนะ
ฐานด้วยวะจะไปยังไปเถอะกลับเถอะ
ไม่ยอมกลับแบบเออดื้อโอ้ยแมลงวันแมลงวันหรือมดด้วยเนี่ยนะมันน่ารำคาญจังวะ
แม่กิฟฉันขอโทษแต่ต้องทำไปเพื่อเอาตังค์ไปซื้ออุปกรณ์มาปกป้องรอบๆนี้
พอจะมี
ได้เวลาขวาดล้างครั้งสุดท้ายแล้วไปกันดีกว่า
ฝั่งนี้ขอซื้อปืนได้ไหม
ไอ้เพื่อนมึงแกทำสิ่งที่ผิดพลาดแล้วแกเอาของมันจะไปล่าสัตว์หมดแน่ๆ
ฉันจะเอาสอง จ่ายสองคนไหม
คืออะไร
ฉันไม่สนเรื่องสัตว์อีกต่อไปแล้วฉันจะยิงแค่มันตัวเดียวแล้วอยู่ไหนวะ
ฉันไม่ สน
โอ้ปืนแล้วโอ้
ไม่สนแล้ว
มาถึงปืนแล้วใช่ไหมโอเคมาถึงปืนแล้วยุทโธปกรณ์ก้าวหน้าสมองคนมาปืนไปให้แม่งย้อนกลับเว้ย ยิงไม่ใช่สมองเล่นแล้วเว้ยเอาปืนยิงแล้วก้าวหน้าสมองย้อนกลับสมองเน่าลงเรื่อยๆเอาอาวุธไร้สมองให้พวกมันอย่างนี้
แต่ราคาจริง ไม่
ไอ้เพิร์ดอยู่ที่บ้านเอาไปเลยนี่ทองแท้ฉันไม่รู้แล้วว่าแกขายอะไรให้มันไปบ้างมันจะขอทุกอย่างอะไรก็ได้ที่มันเคาน์เตอร์ทุกอย่างของแม่งทุกอย่างเลยเว้ย
ไม่มี
ฉันให้ได้อย่างมากคืนนี้
อะไร
แล้วอย่างนี้แกจะออกยังไงเนี่ยแกจะออกยังไงแล้วเนี่ย
ฉัน จะจัดการเองได้นะไม่ต้องห่วง
ฉันไม่รู้ว่ามันจะช่วยแกหรือเปล่านะ
อะไร
แต่ว่ามันถ้าเกิดว่าแกยังรอดอยู่อ่ะ มันจะระเบิดแล้วสตันมันเลย
<laughs> ไม่ช่วยเลยเอาอะไรก็ได้มาเหอะแต่ไม่เอาไอ้สร้อยคอนี่
มีสองโหมดมีโหมดปลาปกติกับชิปคลิกขวาเลย
นะ นักวาไปเลย ร่อนกัน
โอ้โห
มันไม่ร่อนเลยมันจะตายเลย
ขอบคุณมาก
เออแล้วตอนนี้ฉันอยู่ในร่างตัวเล็กอยู่ในร่างอะไรประเด็นละ นายดูให้หน่อยว่าฉันอยู่ในร่างอะไร
ที่
ต้องการ
<laughs> ไป ออก
ไม่งั้นฉันจะทำลายป่าดีถ้าแกยังใจนี่กัน
จะออกไหม
บ้านหลังนี้
ไม่ ไม่ออก
แม่มีเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์มากที่จะไล่พวกนี้ออกไล่มันออกไปอย่างนี้เลย ไม่งั้นบ้านแม่จะมีปัญหาไปด้วยนะ นี่ไง
นะพูดถึงอะไรเนี่ย
แหมเป็นเป็ดใช่ไหม ยังเป็นเป็ดอยู่ด้วยกำลัง
เฮ้ยมา
ก็เห็นเป็ดไง
เอา
โอเค
ออกมาเลย
ไม่ต้องอยู่ใกล้แหล่งไฟเลย
ออกมาเลย
เขาว่าไงออกมาเลย
เข้ามาในบ้านได้ไงวะ
อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยกำลังดับไฟอยู่
ไม่มันใช้อะไรวะข้าวผม
อย่านะอย่านะ
แต่ไอ้ที่เผาบ้านอะ <laughs> ไฟเผา
ดูอะไรแล้วไม่ได้
เอ้ยแกมาไล่ฆ่าตัวอนุบาลศาสตร์โอ้
แต่เอาไว้กำลัง
เคซี่เคซี่แฟตบอย
แกอยู่พวกเราไม่ได้อีกแล้วพวกเรามันบ้าไปแล้ว
เอ้ยมันเผาบ้านทำไมมันไม่ต้องเผาบ้านอ่ะ
เอ้ยแต่แกมีตังค์เหรอ
มึงยังซื้อขายกันอีกเหรอ
เอ้ยไฟหมด <laughs> ไฟไหม้หมดแล้ว
ทุกอย่างมันพังหมดแล้ว
ตายไป
เฮ้ยของเพชรเหรอ
นี่ไงห้องลับที่กิฟมันบอกมัน
นี่
กิฟมันบอกว่ามันมีกิฟบอกว่ามีเงินในห้องลับกูหาห้องลับไม่เจอเลยไม่ได้ต้องเผามึงจะเห็นว่ามีห้องลับแกทั้งเผาบ้านทั้งทุกอย่างพังฆ่าสัตว์แล้วก็ดื้อด้าน
อยู่ตรงนี้ กันเนี่ย
ก็พวกเราเป็นอย่างนี้แหละ
ดูมันโดนอะไรยิงแบบ
มันโดนธนูยิงไม่ยั้งเลย
เออดูยิงไม่ยั้งเลยนั่นน่ะ ดูสบายดีเปล่า
เจ้านายทำอะไรลงไปไหนเจ้านายบอกว่าจะมาทัศนศึกษา ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์เฉยๆ
แต่ว่าไม่ฉันมาที่นี่เพื่อลาขอโทษด้วยนะอุด
ไอ้ควาย
ไอ้โง่
ด่าเรื่อยๆ
ด่าโง่เลย
ด่าเรื่อยๆ
นี่แกปักเรือกับเจ้านายแกแล้วเหรอ
ผักร้าย
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.